สวัสดีครับ ปาล์มประทิปไทยคงเจริญครับ
สวัสดีค่ะ จิจิราภาเกศศรีเนียมค่ะ
ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เทปแรกของรายการ
กล้าดีวาไรตี้ค่ะ
กล้าดีวาไรตี้ครับ รายการที่จะเปิดโลกกว้างให้กับวัยรุ่น วัยเรียน และเยาวชนผู้ที่มีจิตอาสา ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันมาพัฒนา และสร้างกิจกรรมดีๆสู่สังคมและโลกใบนี้ครับ แต่พวกเขายังไม่มีโอกาสที่จะบอกเล่าเรื่องราวดีๆนี้ให้กับสังคมได้รับรู้กันครับ
รายการกล้าดีวาไรตี้จะเปิดโลกใบใหม่ให้กับคุณผู้ชม ได้เห็นอีกมุมหนึ่งของพลังของเยาวชนไทย ที่พวกเขารวมพลังกันปลูกต้นกล้าความดีเอาไว้ให้กับสังคมค่ะพี่ปาล์ม
และรายการของเราก็จะแบ่งเป็น 3 ช่วงด้วยกัน นั่นคือช่วงกล้าคิด กล้าท้าดี และกล้าอวดดีครับผม
ในช่วงกล้าอวดดีนะคะ ก็สนุกไม่แพ้กันค่ะพี่ปาล์มพ่อจิจะไปตามหาเราต้นกล้าที่มีดีอยู่ในตัว ที่สามารถจะขยายกิจกรรมของชมรมพุทธ และสานต่อกิจกรรมของพระพุทธศาสนา เอามาขยายกระจายความดีให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะ
และนี่ก็คือสาระและเนื้อหาดีๆ ที่รายการของเราจะนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมกันครับ
รับรองว่าคุณผู้ชมจะต้องประทับใจกับเราต้นกล้าที่มาอวดดี ท้าดีและคิดดีในรายการเราอย่างแน่นอนค่ะ
และเทปแรกของเราในวันนี้เราจะมาประเดิมกันที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 24 ครับ
โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 24 ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเขาก็ได้จัดงานทอดกฐินสัมฤทธิ์ของเด็กดี V-Star ขึ้นมาค่ะ
แต่ที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับ ประธานในงานนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่เด็กป .6 เท่านั้นเองครับ
เด็กป .6 เป็นประธานทอดกฐินสัมฤทธิ์เหรอคะ
ใช่แล้วครับน้องจี
โอ้โห จิอยากจะทำความรู้จักกับน้องคนนี้แล้วค่ะพี่ปาล์ม
พี่เองก็เหมือนกันครับ และผมก็เชื่อว่าท่านผู้ชมทางบ้านก็คงอยากจะรู้แล้วว่าอะไรที่ทำให้เด็กคนนี้มีความคิดที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปชมกันเลยครับ
ไปชมกันเลยค่ะ
ในเช้าวันนี้ช่างเป็นวันที่อากาศเป็นใจให้เหล่าเด็กดี V-Star จากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 24 จังหวัดพะเยา ได้ร่วมงานบุญใหญ่ทอดกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี V-Star และเด็กๆแต่ละคนก็พร้อมใจกันแต่งชุดประจำชนเผ่ามาร่วมขบวนกันทุกคน น่าเอ็นดูจริงๆเลยนะคะ
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ขบวนกฐินแล้วนะครับ ข้างๆผมนี่ก็คือประธานกฐินในครั้งนี้นี่เองครับ น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อเด็กชายคเดชแซ่หาครับ ชื่อเล่นชื่อโฟมครับ
น้องฝงนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราพร้อมที่จะเดินขบวนหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
นั้นไปกันเลยครับ
แล้วตอนนี้เหล่าน้องๆเด็กดี V-Star ก็เริ่มเดินขบวนไปยังวัดพญาลออย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย สมแล้วล่ะค่ะที่เป็นสมาชิกเด็กดี V-Star คนดีคนเก่งของเรา
ต้านี่นะครับ เอาละครับก็เดินทางมาละนะครับ
ถึงแล้วล่ะค่ะวัดพญาลอ โอ้โห ดูสิคะ มีชาวบ้านพร้อมอกพร้อมใจกันมาต้อนรับขบวนกฐินกันอย่างคับคั่งเลย แหม น่าปลื้มใจแทนน้องๆจริงๆเลยนะคะเนี่ย แล้วตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของประธานกฐิน และเหล่าน้องๆเด็กดี V-Star แล้วล่ะค่ะ ที่จะต้องดำเนินพิธีกรรมต่างๆด้วยตัวเอง เราไปชมบรรยากาศงานบุญใหญ่ครั้งนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
ซึ่งพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดี
ซึ่งข้าพเจ้าถือ
ซึ่งข้าพเจ้าภาคาวา พุทธังภาควันตังอภิปุติปันโนภาควะโตธัมมามิ
ข้าพระสัทธาผู้สอน ข้าขอประนมกรศีลเก้าบังคมคุณ สัมพุทธกรุณยาพักนั้นนิรันดร น้อมเสียนลงก้มกราบแด่พระบาทชินวรขอให้พรได้สุขี ขอบูชาแด่พระสงฆ์ผู้ดำรงพระวินัย
อิมังมยังพันเต สปะริวารัง กฐินะจีวรทุสัง สังคสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สังโฆ อิมันสปะริวารัง กฐินะจีวรทุสังปภิคันหาโตปภิคะเหตวาจะ อิมินาทุเสนะ กฐินังอันทลโต อาหากัง ทีคาลตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าจีวรกฐิน พร้อมกับของบริวารนี้แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ จงรับผ้ากฐิน พร้อมกับของบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ครั้นรักแล้ว จงกรานกฐิน ด้วยผ้าผืนนี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเถิด
เห็นเหล่าเด็กดี V-Star ที่มาจากหลายชนเผ่า หลากวัฒนธรรมต่างภาษา แต่ก็มารวมพลังรวมใจกันเป็นหนึ่ง เพื่อมาร่วมกันทำงานบุญใหญ่ครั้งนี้ให้เกิดขึ้น เห็นแล้วก็น่าปลื้มใจจริง ๆ เลยนะคะ ที่เห็นเหล่าต้นกล้าน้อยๆ เหล่านี้ ร่วมกันสานต่ออายุของพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไป ยังไงวันนี้พี่ๆทีมงานและคุณผู้ชม ก็ต้องขอร่วมอนุโมทนาบุญกับน้องๆทุกคนเลยนะคะ
และในตอนนี้นะครับ กิจกรรมทอดกฐินสัมฤทธิ์ก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้ว ผมจะมาถามความรู้สึกของผู้ที่มาร่วมบุญในวันนี้นะครับ ว่าพวกเขารู้สึกยังไงกันบ้างครับ
ดีใจเนาะเจ้าเนาะที่หันเด็กๆละอ่อนอันมีความอันตั้งใจอันตีอันหากฐิน ไปหาเงินหากฐินอย่างมาอันเริ่มตั้งแต่น้อยๆแล้วเนาะมาทอดกฐินอย่างเอี้ยเนาะ
ภูมิใจจริง ๆ เลย
ปลื้มใจเลยใช่ไหมครับ
ปลื้มใจเจ้า
แล้ว
ดีใจที่ว่าเด็กๆตั้งแต่นี้ต่อไปก็เดี๋ยวเด็ก ๆ ก็จะเรียนตามอย่างอีไปอยู่ตลอดเลยแต่ก่อนด้านหลังมาเจนป้อมาแม่มากับบักเกยมาอย่างอีสักเตี่ยเลยบักเกยหู้อย่างอีกำเตี่ยที่ว่าเด็กๆเข้ามาออกกำลังอย่างอีนะ
นอกจากได้บุญแล้วเด็กยังได้เรียนรู้อะไรอีกหลายอย่าง ไม่ว่าก็จะเป็นการทำกิจกรรม การเป็นฝึกเป็นผู้นำการรักษาระเบียบวินัยหลายๆอย่างนะครับเพราะนั้นต้องขอชื่นชมอย่างยิ่งวันนี้ขออนุโมทนาบุญกับเด็กตัวน้อยๆเด็กดี V-Star ของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 24 ทุกๆคนทุกๆท่าน สาธุ
ในฐานะผมเป็นผู้นำรู้สึกดีใจมากที่มีเด็ก มีความคิด สร้างสรรค์และ มีบุคลากรโดยเฉพาะท่านผอ.โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 24 ได้ปลุกระดมเด็กให้มี จิตธรรมะ และ ความรู้สึกของเด็ก หันมา คิดถึงพุทธศาสนา
ถือว่าเป็นห้องเรียนใหญ่ในการทำกิจกรรมในโครงการเด็กดี V-Star ของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ครับผมเป็นสิ่งที่น่าปลื้มอกปลื้มใจแทนลูกๆราชประชาที่ร่วมกันดำเนินการกิจกรรมกฐินสัมฤทธิ์เหล่านี้ครับผม
ทางโรงเรียนเนี่ยมีแผนงานยังไงบ้างครับที่จะพัฒนากิจกรรมของเด็กดี V-Star ต่อไปครับ
ครับโรงเรียนได้บรรจุ แผนงานในเรื่องของกฐินสัมฤทธิ์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมเด็กดี V-Star บรรจุไว้ในโรงเรียนในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะยาวนะครับคุณครูทุกคนมีส่วนร่วมมาร่วมกันวางแผนร่วมคิดร่วมทำและเด็กนักเรียน
ครับ
ทุกคนในรูปของคณะกรรมการนักเรียนมาร่วมกันวางแผนร่วมกันคิดร่วมกันทำในการดำเนินกิจกรรมทุกขั้นตอนนอกจากกิจกรรมเด็กดี V-Star ก็มีกิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวกับเช่นกิจกรรมพาเด็กไปวัดวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดพัฒนาวัดวันเสาร์อาทิตย์และก็ช่วยเหลือสังคมจิตอาสาต่างๆเหล่านี้ครับผม
และเรื่อง ของบรรยากาศที่ไปบอกบุญเวลาไปทอดกฐินนี่เป็นยังไงบ้าง
ก็ถ้าไปบอกบุญก็สนุกเหมือนกันแต่ ไปนี่
เราอายบ้างไหมการที่ไปบอกบุญกับชาวบ้าน
ไม่ ไป
เราเขินไหมหมายถึงว่าแบบมีเขินบ้างไหมว่ากูกลัวไม่กล้าไปบอกเขากลัวเขาจะมองเราแปลกๆอะไรเงี้ยมีบ้างไหม
ก็มีตอนแรกไปถึง ลงจากรถก็ ไม่ค่อยกล้าพูดแต่
อืม
พูดไปเดี๋ยวเราก็ติดเราไม่อายแล้วไม่กลัวแล้วครับ
พูดไปพูดมาก็ชินเอง
ครับ
ดีแล้วการทำความดีเราไม่ต้องไปกลัว ทำดีเราต้องกล้าๆถูกไหม
ครับ
แล้วอย่างบรรยากาศของวันนี้เป็นไง พึงพอใจหรือยัง กับการทอดกฐิน
ก็พอใจ
ได้เป็นประธานด้วยรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองไหม
ครับ
อืม ไหนลองบอกความรู้สึกดิว่าเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจมากแล้ว ได้ร่วมทำบุญกับเพื่อนๆแล้วก็สาธุชนทุกท่านแล้วก็ผู้มีเกียรติทุกท่าน ก็ ดีใจมากแล้วก็อยากให้มีงานนี้ต่อ
เหนื่อยบ้างไหม
ไม่เหนื่อยแต่ก็ปลื้มครับ
อืม แล้วท้อบ้างไหม
ก็ไม่
ไม่ท้อนะดีแล้วเพราะว่าการทำความดีเราต้องไม่ท้อใช่ไหม
ครับ
จริงแล้วอย่างนี้ตอนที่เดินขบวนเนี่ยพี่เห็นเราต้องถือพานใหญ่มาก แล้วก็เขาเรียกว่าผ้าป่าผ้ากฐิน
ครับ
หนักไหม
หนักอยู่ครับ
แล้วแดดก็ร้อนระยะทางก็พอสมควร ล้ามั้งไหมน่ะ เมื่อยแขนป่ะ
เมื่อไปถึงที่ ที่วัดก็ที่ทำพิธีนะครับปลายก็ มือก็ไหว้พระไม่ได้ <laughs> สั่น
โอ้โห
เจ็บมือแล้วก็
เมื่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับแล้วก็เลยกดเอามือกดไว้กัน
เก่งเลยใช่ไหม อืม
อดทนไว้ครับ
โหมีความอดทนสูงมากเลยนะเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าครั้งหน้ามีโอกาสที่ได้เป็นประธานอีกจะเอาไหม
เอา
ทั้งที่รู้ว่าความรู้สึกตอนที่เราแบกตอนที่เราต้องตากแดดแล้วก็เดินขบวนเรา เหนื่อยขนาดนั้นก็ยังจะทำอยู่ใช่ไหมเพราะอะไร
ครับ ก็เป็น ถ้าได้เป็นประธานกฐินก็ เหมือนกับได้ทำบุญครั้งใหญ่
อืม
ปีเดียวก็มีครั้งเดียวครับก็ ถ้าไม่ทำก็เสียดาย บุญ
สมมุติว่าน้องสามารถที่จะสื่อสารให้ทุกๆคนบนโลกได้รับรู้ว่าการกระทำสิ่งดีๆนั้นมันดีเนี่ยน้องจะเชิญชวนคนอื่นยังไงบ้าง
ก็ ขอให้ทุกคน ทำความดีแล้วก็ แบ่งปันกันช่วยกันช่วยเหลือกัน แล้วก็ เราก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันแล้วก็ ช่วยกัน
เยี่ยมมากเป็นความคิดที่ดีมาก
สำหรับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 24 จังหวัดพะเยา มีเด็กต่างชนเผ่ากันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นม้งเย้ากะเหรี่ยงมูเซอร์ ทุกคนต่างวัฒนธรรมต่างท้องที่ แต่เราก็มาร่วมเป็นหนึ่งเดียวกัน คือวัฒนธรรมของชาวพุทธด้วยกัน ซึ่งเราสามารถที่ผสมผสานเข้าเป็นหนึ่งเดียวกันได้ โดยที่เราไม่เบียดเบียนเลย ไม่ทำให้วัฒนธรรมอื่นๆเดือดร้อนเลยนะครับ ซึ่งวัฒนธรรมเหล่านี้ถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่ดี เราสามารถที่จะมาประยุกต์ใช้ด้วยกันได้ อยากเชิญชวนพี่น้องที่ต่างชนเผ่าหรือว่าต่างวัฒนธรรมต่างศาสนา เราสามารถเป็นวิถีชีวิตเดียวกันได้ คือเรามาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ
ในช่วงกล้าอวดดีวันนี้นะคะจิก็ยังอยู่ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 24 จังหวัดพะเยานะคะ หลังจากที่ช่วงที่แล้วเราได้อิ่มบุญกับน้องๆนะคะ ที่ไปทอดกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี V-Star กันมาแล้ว ตอนนี้จิก็อยู่กับน้องเด็กดี V-Star อีกคนหนึ่งค่ะ เราไปทำความรู้จักกับเขากันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะน้องดา
สวัสดีค่ะ
แนะนำเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวีรดาเซอร์ซองค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องดาค่ะ
น้องดาคะแต่งชุดมาเต็มขนาดนี้นี่เป็นชาวม้งใช่ไหมคะเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวลองพูดภาษาม้งให้กับคุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะ แนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ กูชื่อเด็กหญิงวีรดาเซอร์ซอง ชื่อเล่นชื่อป้าหัวค่ะ
มาหัว
ค่ะ
เป็นภาษาม้งแปลว่าอะไรอะคะ
ค่ะ ดอกไม้ชนิดหนึ่งค่ะ
น้องดอกไม้ <laughs> ไม่ใช่น้องดาคะน้องดาเข้าร่วมโครงการของเด็กดี V-Star เนี่ยมานานหรือยังอะคะ
เพิ่งเข้าปีแรกค่ะ
ปีแรก
ค่ะ
น้องดาอยู่ชั้นอะไรคะ
ป.6 ค่ะ
ป.6 ทำไมเพิ่งเข้าปีแรกอะคะ
หนูเพิ่งย้ายมาใหม่ค่ะ
อ๋อเพิ่งย้ายมาใหม่แล้วหลังจากที่ได้เข้ามาที่โรงเรียนนี้ค่ะได้ร่วมโครงการเด็กดี V-Star เรารู้สึกยังไงบ้างคะความประทับใจ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ
ดีใจยังไงคะแล้วคุณครูเขาพาไปทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ก็ไปช่วยกันพัฒนาวัดค่ะ
พัฒนาวัด มีกิจกรรมอะไรอีกเกี่ยวกับโครงการ
โครงการจิตอาสาค่ะ
จิตอาสา เดี๋ยวนะเราได้เรียนรู้กิจกรรม5ห้องชีวิตเนรมิตนิสัยด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ไปพัฒนาวัดด้วย แล้วเราก็ได้เป็นประธาน
โครงการจิตอาสาค่ะ
อะไรนะคะ เป็นประธานโครงการจิตอาสาของทางโรงเรียนใช่ไหมคะ
ค่ะ
โครงการจิตอาสาของทางโรงเรียนนี่คือทำอะไรกันบ้างอะคะ
ไปช่วยกันพัฒนาวัดและทำความสะอาดวัดค่ะ
พัฒนาวัดและทำความสะอาดวัดแสดงว่าต่อยอดกิจกรรมนี้มาจากโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้โหดีมากๆเลยนะคะแล้วหนูรู้สึกยังไงบ้างที่ได้ไปพัฒนาวัดกับเพื่อนๆ
ผมก็รู้สึกว่ามันดีใจมากค่ะที่เห็นวัดสะอาดค่ะ
ก็คือไปช่วยกันเก็บกวาดที่วัดใช่ไหมคะไปมากี่ครั้งแล้วคะ
ค่ะ หลายครั้งแล้วค่ะ
เดี๋ยวต้องถามน้องก่อนว่าสมาชิกในโครงการเนี่ยมีกี่คน
ก็มีประมาณ 30 คนค่ะ
30 คนแล้วหนูมีวิธีการไปเชิญชวนเพื่อนๆเข้าชมรมยังไงอะคะ
ก็ไป ประกาศประชาสัมพันธ์หรือติดป้ายค่ะ
นัดกันไปวันไหนบ้างอะคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเสาร์อาทิตย์ค่ะ
เสาร์อาทิตย์ไปพัฒนาวัด
ค่ะ
หลังจากที่เราได้ไปพัฒนาวัดแล้ว มันทำให้เรารู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจแล้วรู้สึกเหมือนชำระใจเราให้สะอาดขึ้นค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นการขัดเกลาใจเราไปในตัวด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอางี้สุดท้ายแล้วเดี๋ยวพี่จะให้ฝากอะไรกับคุณผู้ชมหน่อย ถึงโครงการ V-Star ที่เราได้ร่วมอยู่ในขณะนี้ค่ะ
ค่ะ หนูก็ขอขอบคุณโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกเด็กดีV-Star มากเลยนะคะ ที่ทำให้หนูนั้น ชำระจิตใจให้สะอาดค่ะ และหนูเนี่ยก็อยากจะขอบคุณมากเลยค่ะ ที่ ก่อให้เกิดโครงการ ฟื้นฟูศีลธรรมโลกเด็กดีV-Star ขึ้นค่ะ ทำให้เด็กนักเรียนทุกคนเนี่ยรู้จักการทำดีการช่วยคนอื่นค่ะ
และนี่ก็เป็นตัวอย่างดีๆของน้องๆเด็กดี V-Star จากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 24 จังหวัดพะเยาค่ะซึ่งพวกเขาเนี่ยได้รวมพลังการปลูกต้นกล้าความดีเอาไว้ทั่วทั้งโรงเรียนเลยล่ะค่ะเชื่อได้เลยนะคะว่าในอนาคตกลุ่มน้องๆเหล่านี้จะต้องเป็นทั้งต้นบุญและต้นแบบที่ดีให้กับชุมชนนี้ได้อย่างแน่นอนค่ะสำหรับช่วงกล้าอวดดีและรายการกล้าดีวาไรตี้วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วล่ะค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ชมรมพุทธศาสตร์สากลในอุปถัมภ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ก่อกำเนิดขึ้นจากอุดมการณ์มุ่งมั่นที่จะนำธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาใช้ในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องควบคู่กับการศึกษา ให้เยาวชนไทยทุกคน มีความรู้คู่คุณธรรม ชมรมพุทธศาสตร์สากลในอุปถัมภ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ เราตระหนักอยู่ทุกลมหายใจว่า เยาวชนคืออนาคตของชาติ ท่ามกลางสภาวะปัญหาที่รุมเร้า เราจะขอเป็นส่วนร่วมสร้าง สานก่อ สิ่งที่ดีงามให้กับสังคม และร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น โครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้า ที่มุ่งแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ โดยนำหลักธรรมในหมวดหมู่มงคลชีวิต 38 ประการ ไปสู่ใจของเยาวชน โดยการสอบ ซึ่งเป็นกิจกรรมเสริมนอกหลักสูตร จากจุดเริ่มต้นในปีพุทธศักราช 2525 ที่มีจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมเพียง 382 คน จากวันนั้นจนถึงวันนี้ โครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้า ได้ขยายผลไปสู่นักเรียนนับล้านคนในทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย ตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนกระทั่งถึงระดับอุดมศึกษา และเป็นที่ยอมรับจากองค์กรต่างๆทั้งในและนอกประเทศ และเหนืออื่นใด นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานโล่แก่ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในการสอบมาตลอดต่อเนื่องทุกปี มิใช่เพียงการได้อ่านศึกษาแต่ในตำราเท่านั้น แต่ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะยังประโยชน์แก่ผู้ศึกษาเมื่อนำมาปฏิบัติ โครงการบ้านแสงสว่าง วิธีการปลูกฝังศีลธรรมโดยให้เยาวชนเรียนรู้และปฏิบัติด้วยตนเองอย่างแท้จริง บ้าน คือที่ที่ทุกคนในครอบครัว ได้ผสานความรักความผูกพัน และได้มีโอกาสสร้างความดีร่วมกัน ความอบอุ่น ลูกกตัญญูต่อพ่อแม่ ทุกคนในบ้านเอื้ออาทรแก่กัน บ้านแสงสว่าง จุดเชื่อมระหว่างบ้านกับโรงเรียน สถาบันสำคัญที่จะหล่อหลอมเยาวชนให้เติบโตขึ้นเป็นพลเมืองที่ดีของชาติในอนาคต เด็กๆได้เริ่มปฏิบัติความดีง่ายๆด้วยการมองข้อดีของบุคคลรอบข้างและเขียนลงสมุดบันทึกประจำวัน ครูได้ถ่ายทอดสิ่งที่ดีงามให้กับเด็ก ตอกย้ำอุดมการณ์ของการเป็นคนดี พ่อ แม่ ลูก ได้มีเวลาอยู่ร่วมกันมากขึ้นด้วยการสวดมนต์นั่งสมาธิ และถ่ายทอดสิ่งที่ดีๆให้แก่กันและกัน นอกจากนั้น ในระดับอุดมศึกษา ชมรมพุทธศาสตร์สากล ซึ่งก็คือกลุ่มรุ่นพี่ชมรมพุทธที่สำเร็จการศึกษาแล้ว รวมตัวกันและร่วมสร้างสรรค์กิจกรรมที่มีประโยชน์ต่อสังคม โครงการปลูกฝังคุณธรรมเพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติและต่อต้านยาเสพติด โครงการปลูกฝังคุณธรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติ และให้คำปรึกษาเป็นศูนย์กลางในการกระจายข่าว จัดกิจกรรมเพิ่มศักยภาพแก่น้องๆชมรมพุทธศาสตร์แต่ละสถาบัน บัดนี้ แสงสว่างในดวงใจน้อยๆหลายล้านดวง ได้ทอประกายแสงแห่งคุณงามความดีขึ้นแล้ว คุณจะเป็นเพียงผู้เฝ้าดูเท่านั้นหรือ ผู้ให้แม้เพียงน้อยนิด ก็จะยังประโยชน์มาสู่เยาวชนอย่างจะนับจะประมาณมิได้ หากพวกเราทุกคนได้มีส่วนของการเป็นผู้ให้ สละกำลังกายกำลังใจ ร่วมมอบทุนสนับสนุนกิจกรรม และมีส่วนร่วมในงานเยาวชน เพื่อสร้างเยาวชนให้เป็นคนอย่างสมบูรณ์
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับชมรมพุทธศาสตร์สากล หรือกิจกรรมต่างๆ ที่ทางรายการได้นำเสนอไปนั้น คุณผู้ชมสามารถส่งคำถามมาได้ที่อีเมล address Facebook Fanpage กล้าดี Variety และเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อข้างล่างนี้ครับ
ค่ะ หนูจะร้องเพลงประจำเรือนนอนของหนูให้ฟังนะคะ แสงทองส่องฟ้าราช24เหล่าน้องพี่ซาบซึ้งในพระกรุณา พระราชทานหอหนึ่งที่ภาคยามศึกษา พัฒนาชีวิตให้รุ่งเรือง ซื่อสัตย์ประหยัดอย่างพอเพียง อยู่แบบเยี่ยมคำพ่อสอนมันศึกษา ก้าวละก้าวเรามั่นใจไปข้างหน้า ต้องศรัทธาในตนเองก่อนสอนใคร สามัคคีมีวินัยและอดทน